สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้แม่ค้าส้มตำนะครับ มาขอสู้กับ AI ขั้นเทพครับ จัดให้เลยกระดานที่หนึ่งครับ คลิปที่แล้วแฟนคลับคอมเมนต์ว่าไม่พากได้ไหม รบกวนสมาธิ ก็คงจะพูดน้อยลงครับพากน้อยลง ถ้าไม่พากเลยก็คงไม่ได้ครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเลย แม่ค้าส้มตำแฟนคลับมหาเก้านะครับ ครับ รูปเกมของแม่ค้าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ กระดานนี้ก็เดินได้ดีครับแม่ค้า นี่ครับ หมากฮอส AI ขั้นเทพก็คงจะทำอะไรสักอย่างนะครับนั่นแหละครับ คือให้กินฟรี ซึ่งการให้กินฟรีก็คือเสียเปรียบอย่างมากๆเลยครับ ครับ กระดานนี้ก็คงจะจบลงด้วยที่แม่ค้าขึ้นนำครับแม่ค้าขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2พยายามจะพากน้อยลงครับ สนองความต้องการของแฟนคลับ มีขึ้นรบกวน สวยครับแม่ค้าเดินได้สวยบุกเลยแหลกอุตรุดหมากฮอส AI ขั้นเทพต้องชะงักเหมือนกันครับ แม่ค้าต้องรีบเข้าฮอต หมากยังเสมอกันอยู่นะครับ แต่ว่ารูปเกมนั้น แม่ค้าน่าจะดีกว่าเล็กน้อย ครับแม่ค้าก็เข้าฮอตเหมือนกันนะครับ AI ขั้นเทพก็เข้าฮอต แม่ค้าต้องรีบเข้าฮอต ให้ได้ทั้งสองตัวนะครับเพื่อจะได้มี ภาษีกว่า นี่ครับแม่ค้าเข้าฮอตสองตัวแล้วก็ ทำให้หมากฮอต AI ขั้นเทพลำบากนะครับ มาอยู่จุดนี้ยิ่งลำบาก ทำไมครับทำไม หรือจะออกตัว20มาหา25นะครับ AI ขั้นเทพนะฮะ จาก30มา25ครับ แบบนี้ก็เสียของแล้ว นะครับโดน ให้กินแล้วค่าฮอตกิน2ขึ้นนำ 2-0 เลยครับ มากระดานที่3กระดานสุดท้าย สุดยอด แม่ค้าส้มตำนะครับฝีมือยังยอดเยี่ยม มาครั้งนี้ก็เท่ากับตอกย้ำฝีมือของเธอนะครับ มาดูเกมนี้จะเป็นอย่างไร มาฮอต AI ขั้นเทพก็ คิดนานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาชมครับ ครับในช่วงนี้ก็วัดกึ๋นกันนะครับ แม่ค้าส้มตำจะได้ตอกย้ำความ เข้มแข็งหรือว่าฝีมือ ยอมให้ แลกกินสองนะครับ เพื่ออนาคต ดูอนาคตของแม่ค้าจะเป็นยังไงก็แลกให้เขา กินสองเสียเปรียบมากแล้วแต่ว่า มีอนาคตนะเนี่ยขยับมาตรงนี้วัดใจกันเลยว่า AI ขั้นเทพน่า AI ขั้นเทพมาเสียนะครับ เขาเรียกว่าเสียเปรียบแล้วคราวนี้ถูกไหมครับกิน3ไปเลยนะครับ กิน3แล้วก็ได้กินฟรีตัวหนึ่งก็ได้เปรียบชัดเจนมากนะครับ เข้ากินฟรี ก็ได้กินอีกครับ แหลกเปิดกินฟรีอีกนะครับโอ้โหนี่ก็ ด่านนี้แม่ค้าก็จะเป็นฝ่ายชนะ ใสๆอย่างแน่นอนนะครับ ครับ เรียบร้อยนะครับแม่ค้าได้จัดการข้าฮอต นะครับเรียบร้อยครับ ตอกย้ำความชนะนะครับแม่ค้า สามารถใช้ชนะได้ 3-0 ครับ ขอบคุณมากครับ